สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับช่องโก้หนึ่ง ไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาเอาเจ้า ไวท์ลาวานะครับ ได้มาจากปลายไหลนะครับ ลงดินกันนะครับ ดินนี้ก็เตรียมไว้หลายวันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ เขาเกิดความร้อนนะครับ เราก็เลยเตรียมดินลงในวงบ่อไว้หลายวันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ ต้นพันธุ์ของเรานะครับ น้ำใน บ่อรดน้ำสองลิตรนะครับ ไตรโคเดอร์มาชนิดผงนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเม็ด ละลายช้านะครับ เค เอ็น สอง นะครับ ตัวนี้จะมีคุณสมบัติ ทำให้พืชเติบโตได้เร็วนะครับ เพราะว่าสารอาหารในนี้ของเขาครบเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เตรียมหลุมไว้ บ้างแล้วนะครับ จากนั้นก็ โรย ปุ๋ย เค เอ็น สอง นะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เออ ครึ่งช้อนทานข้าวนะครับ โรยลงไปนะครับ จากนั้นก็ กลบดินนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้รากเขา อ่อนๆเขาสัมผัสกับ ปุ๋ยก่อนนะครับ เดี๋ยวเขา จะช็อกปุ๋ยนะครับ ต่อมาก็มาเริ่มกัน เอาเจ้าไวลาวาลงดิน คว่ำกระถางนะครับ ดินแตกไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรายังมีดินตรงนี้อยู่ นี่ลงดิน จากนั้นก็กลบ ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ ปุ๋ย เค เอ็น สอง นะครับ ชนิดเม็ด อีกครึ่งช้อนชานะครับ อีกครึ่งช้อนทานข้าวนะครับ โรยรอบต้นนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็น้ำที่เตรียมไว้นะครับ น้ำที่เตรียมไว้นะครับ จัดการด้วยไตรโคเดอร์มานะครับ หนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชาเต็มๆนะครับ จากนั้นก็ราดรดลงไปนะครับ กันรากเน่าโคนเน่า จะไปกัดกินเชื้อร้ายในดิน ทำให้ดินของเรา เป็นดินที่สะอาด ต้นพืชเติบโตได้ดีนะครับ รดให้หมดสองลิตรเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ต้นของเราก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ รากไม่เน่าโคนไม่เน่านะครับ เพราะว่าดินเราสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ๋ยก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ